คนการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยมันทำภารกิจในเรื่องของบริการมาตั้งแต่ หกสิบ กว่าปีที่แล้ว เพราะนั้นอย่างไรเสียเรื่องงานบริการอยู่ในหัวใจเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการทำอะไรเนี่ยเรานึกถึงลูกค้าเป็นอันดับแรก ไม่ว่าเราจะทำเรื่องบริการแล้วเรื่องระบบเนี่ยฮะ ถ้าสิ่งที่เราทำแล้วมันไม่มีประโยชน์ส่งไปหาลูกค้าเนี่ยโครงการนั้นไม่ใช่ละ ตอนแรกๆที่เข้ามาก็เป็นวิศวกรดูแลพวก ผู้ใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่เลย ตอนนั้นก็เหมือนเป็นเป็นความท้าทายอยู่พอสมควรนะครับ ดูพวกระบบไฟฟ้าของ สนามบินของโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ ของศูนย์ราชการ ก็เติบโตมาจากงานที่เป็นลักษณะเป็น project base เป็นงานโครงการนะฮะ ตอนแรกก็เป็น project engineer ถัดมาพอระดับเป็น เป็นผู้บริหารระดับกลางก็เป็นพัฒนาเป็น Project Manager พอพอท้ายๆก็จะเป็น Project Director นะฮะ มันก็จะมีสะสมประสบการณ์มาจนก้าวเข้ามาเป็นผู้ว่าการเนี่ยนะครับ สามสิบเอ็ด ปี เด็กผู้ชายอะฮะก็ต้องดูหนังที่เกี่ยวกับพวกหนังแอคชั่น มีมีการมีผู้นำมีโลดโผนมี adventure อะไรประมาณนี้ผมก็ชอบอย่าง Saving Private Ryan Top Gun พอหลังๆก็ดู adventure อย่างเรื่อง Saving Private Ryan เนี่ยทอมแฮงค์เนี่ยนะครับ คือเขาเขาเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบ สูงมากนะฮะ เสี่ยงชีวิตตัวเอง ไปช่วยพลทหาร ซึ่งบ้านเขาเนี่ยครอบครัวจะเสียชีวิตในสงครามเกือบหมดนะแล้วก็นำพาทีมนะครับจนไปเอาพลทหารไรอันเนี่ยกลับมาสู่อ้อมอกของครอบครัวได้ ผมว่าเรื่องนี้คือความรับผิดชอบ เราได้รับมอบหมายอะไรมาเนี่ยเราต้องทำให้ให้สำเร็จ ที่สำคัญคือเขาเป็นเขามี leadership อะ ดึงคนมาร่วมทีมนะจนไปถึงประสบความสำเร็จในในภารกิจที่เขาได้รับมอบหมาย ก็เอาเอาผมก็ใช้แบบนี้เหมือนกันในการทำงาน ถ้าส่วนตัวผมผมไม่ยึดติดกับคำว่ารัฐวิสาหกิจและทำให้การพัฒนาช้านะครับ มันเป็นมันเป็นการการดำเนินงานของภายในองค์กรนะการนำองค์กรจะนำยังไง มันมีทางเลือกให้เราพัฒนา มากมายหลายด้าน ถึงแม้ว่าแน่นอนมันจะมีข้อบังคับกฎระเบียบในการที่จะควบคุมนะครับ เพื่อให้ไม่เพื่อให้มันเกิดความโปร่งใสความยุติธรรมกับ ทุกๆคนกับทุกภาคส่วนเนี่ยซึ่งอันนั้นผมว่าถ้าเป็นเอกชนเขาก็คงมีเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้คำว่ารัฐวิสาหกิจไม่น่าจะมีประเด็นในเรื่องของการพัฒนา เพียงแต่เราเลือกที่จะจะพัฒนาทางด้านไหนให้เหมาะกับ สถานการณ์ที่เป็นปัจจุบัน เราจะดูว่าในในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มี megatrend อะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่เรา concern กันนะฮะ เรื่องของเทคโนโลยี disruption ที่จะเข้ามา เรื่องของอุตสาหกรรมที่จะเปลี่ยนไป แล้วเราเราตั้งโจทย์อันนี้ไว้ก่อน แล้วองค์กรเราจะเราจะปรับไปหาตรงนี้ได้ยังไง เราก็มีวางแผนเป็นแต่ละ period ในแผนยุทธศาสตร์ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ คือเรารู้แล้วว่า โลกอนาคตจะเป็นยังไง MEA for future จะเป็นยังไง Customer of tomorrow จะเป็นยังไง เราก็หาทิศทางที่เราจะไปตรงนั้นนะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือตอนนี้ ที่ที่เรามุ่งเน้นก็คือเรื่องเรื่องตัวระบบไฟฟ้า มันต้อง go smart เรื่อง service มันก็ต้อง go digital อยู่แล้วนะฮะ เรื่องคนมันต้องมันต้องสอดรับกันไป เพราะฉะนั้นมันจะไปกันทั้งระบบตามทิศทางที่เรากำหนดไว้ในแผนยุทธศาสตร์นะฮะ พลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานครวิถีชีวิตนี่เขาจะเปลี่ยนไปนะ เขาจะเปลี่ยนไปตาม megatrend ตามเทคโนโลยีนะครับ เพราะฉะนั้น customer behavior นี่จะเปลี่ยน นั้นการวางแผนยุทธศาสตร์ขององค์กรเนี่ย ก็จะมีการกำหนดทิศทางไว้ตามนี้นะครับ เราจะมี period ที่หนึ่งนะฮะในช่วง ถึงปี หกห้าเนี่ยนะฮะก็เราก็จะเป็น Smart Energy คือให้บริการที่มันมี Smart Service นะฮะเป็นบริการแบบดิจิตอลมี Fully Digital นี่ฮะถัดไปอีก period หนึ่งตั้งแต่ปี หกหก ถึงปี เจ็ดสิบ เนี่ยนะครับเราก็จะก้าวสู่การเป็น Innovative Firm ก็คือเราจะ run เราจะ drive องค์กรด้วยนวัตกรรม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราปรับโครงสร้างใหม่ เราจะมี Innovation Hub ขึ้นมาเพื่อรวบรวมนักนวัตกรรม แล้วผลงานต่างๆนะครับที่เราพัฒนาขึ้นเอง ตอนนี้เรามีนวัตกรรมอยู่หลายเรื่อง แต่เป็นนวัตกรรมที่สนับสนุนกิจการภายในของเรานะครับในอนาคตเราจะมีนวัตกรรมที่ออกสู่สังคมภายนอกนะครับ นั่นคือ period ที่สอง period ที่สามเนี่ยจนถึงปี แปดสิบ เนี่ยนะครับ เราก็จะเข้าสู่โหมดของการเป็น Sustainable Utility คือเป็นองค์กรที่มีความยั่งยืนนะครับ ความยั่งยืนในความหมายนี้ก็คือ เรื่องของเศรษฐกิจ คือผลประกอบการเราต้องอยู่ได้เลี้ยงตัวได้และสามารถที่จะเติบโตไปข้างหน้าได้ เรื่องของสังคม เรื่องของสังคมนี่ก็ต้องดูแลสังคมชุมชนนะครับ แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อม มันจะมี Energy Trilemma อยู่สาม สามเส้าเนี่ยที่จะต้องเป็นตัวกำหนดว่าความยั่งยืนของกฟน.คืออะไร เรากำหนดว่าเราจะเป็นพลัง ในการ ขับเคลื่อนการพัฒนาเมือง เป็นผู้ให้บริการ ไฟฟ้าที่มีคุณภาพ สอดรับกับวิถีชีวิตของคนเมืองหลวง สร้างเศรษฐกิจต่างๆที่ที่อยู่ในเมืองหลวงในพื้นที่ที่เราดูแล แล้วนอกจากนั้นเรายังจะดูแลสังคมกับสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันนะฮะ อันนี้มันจะสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ก็คือเป็นพลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร เราโฟกัสไปเลยว่าเป็น Metro Utility ฮะอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการพัฒนาเมืองให้มีภูมิทัศน์ที่ดีนะฮะเป็นมหานครเท่าเทียมกับนานาอารยะ